กดติดตามแล้วกรุณากดกระดิ่ง มิฉะนั้นคุณจะพลาดบางคลิป ในที่สุด Ford ก็ได้เปิดตัวรถยนต์ รุ่นที่ขายดีที่สุดในสหรัฐอเมริกามานานกว่า 43 ปี มันคือ All New F-150 Generation ใหม่ ที่มาพร้อมกับการปรับโฉมใหม่หมดทั้งคัน แม้ว่าอาจจะไม่ได้สร้างความเซอร์ไพรส์มากนัก จากการที่มีภาพ spy shot ถูกปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ ซึ่งแสดงเห็นถึงดีไซน์ของกระจังหน้าที่ไม่มีการปกปิดใดๆ และรูปโฉมก็ไม่ได้ดูแตกต่างไปจากเจเนอเรชันก่อนมากนัก แต่การอัปเกรดในส่วนต่างๆ รวมถึงเทคโนโลยีที่ให้มา โดยเฉพาะขุมพลังไฮบริดใหม่ น่าจะทำให้รถกระบะรุ่นนี้ เป็นรถยนต์รุ่นที่ขายดีที่สุดในเมืองลุงแซมอีกหลายปีติดต่อกัน อย่างไม่ต้องสงสัย ตัวถังของ All New F-150 ทำมาจากวัสดุเกรดที่ใช้ในด้านการทหาร ฝากระโปรงหน้าแบบ Power Dome ไฟเดย์ไทม์รูปตัว C ล้อลอยและยางมีขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้ดูเข้ากันกับซุ้มล้อขนาดใหญ่ได้ดี โดยกระจังหน้ามีเลือกมากถึง 11 แบบด้วยกัน Ford เคลมว่า F-150 ใหม่รุ่นนี้ มีตัวเลขด้านอากาศพลศาสตร์ที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยผลิตมา ซึ่งต้องยกความดีในเรื่องนี้ให้กับกระจังหน้าที่มีระบบเปิดปิดช่องดักอากาศได้ การออกแบบตัวถังและฝาท้ายที่ช่วยลดแรงฉุด ส่งผลทำให้รถกระบะรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วย ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือการอัปเกรดห้องโดยสารและอุปกรณ์ต่างๆภายใน ไม่ว่าจะเป็นจอแสดงผลการขับขี่ดิจิตอลขนาด 4 นิ้ว ที่ให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน พร้อมมาตรวัดแบบอนาล็อก 2 ชุด โดยมีออปชั่นเป็นจอดิจิตอลขนาด 8 และ 12.3 นิ้วให้เลือก โดยในรุ่นเริ่มต้นและรุ่นกลาง จะมาพร้อมจอแสดงผลกลางระบบ Infotainment ขนาด 8 นิ้วแบบใหม่ ส่วนรุ่นที่สูงขึ้นไปจะเป็นจอขนาด 12 นิ้ว Ford F-150 ใหม่ ถือว่าเป็นรถกระบะขนาด Full Size รุ่นแรกในอเมริกาเหนือ ที่มาพร้อมฟีเจอร์ การอัปเดตโปรแกรมแบบไร้สาย Over the Air โดยจะมีการอัปเดตโปรแกรมล่าสุดตลอดการใช้งานของตัวรถ โดยมีโปรแกรมระบบ Infotainment Sync 4 เป็นมาตรฐาน และยังรองรับระบบปฏิบัติการ Apple CarPlay Android Auto และ Sync App Link ที่มีทั้งแอปพลิเคชันจาก Waze และ Ford Plus Alexa สิ่งที่น่าสนใจที่สุดอีกอย่างก็คือการปรับเปลี่ยนให้เป็นสำนักงานขนาดเล็กในห้องโดยสาร ด้วยการปรับคอนโซลกลางให้กลายเป็นโต๊ะทำงานผู้วางแล็ปท็อป โดยมีออปชั่นเป็นเบาะนั่งจาก Max Recline ที่มีให้เลือกในรุ่น King Ranch Platinum และ Limited โดยเบาะนั่งที่ว่าสามารถพับเรียบได้เกือบ 180 องศา โดยพนักพิงหลังส่วนบนสามารถปรับขึ้นมาได้ 10 องศาเพื่อความสบายสูงสุด ที่นั่งด้านหลังมีที่จัดเก็บสัมภาระแบบล็อกได้ใต้เบาะนั่งมาให้ด้วย Ford F-150 ใหม่ยังมาพร้อมชุดเครื่องเสียงระดับพรีเมียมจาก B&O ทั้งแบบ 8 และ 18 ลำโพงตามรุ่นที่เลือก เทคโนโลยีช่วยในการขับขี่ต่างๆ มีมาให้ในระบบ Ford Copilot 360 2.0 เช่น ระบบเตือนก่อนการชน พร้อมระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบตรวจจับคนเดินถนน กล้องมองหลัง พร้อมระบบ Dynamic Hitch Assist ที่ช่วยต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงเข้ากับรถพ่วงท้าย ผ่านภาพที่แสดงบนหน้าจอกล้องมองหลัง ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบช่วยขับขี่แบบแฮนด์ฟรีที่มาพร้อมกล้องตรวจจับใบหน้า เพื่อจับการเคลื่อนไหวของศีรษะและสายตาของผู้ขับขี่ ว่ายังมีสติในการขับขี่หรือไม่ นอกจากนั้นยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบ Adaptive Cruise Control เป็นต้น สำหรับขุมพลังที่น่าสนใจของ F-150 ใหม่ก็คือ เครื่องยนต์เบนซิน Power Boost V6 Full Hybrid ความจุ 3.5 ลิตรบล็อกใหม่ ที่ยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขด้านสมรรถนะในขณะนี้ โดยเป็นการนำเอาเครื่องยนต์เบนซิน Twin Turbo EcoBoost พร้อมเกียร์อัตโนมัติ Select Shift 10 Speed มาทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 35 กิโลวัตต์ ที่ให้กำลังสูงสุด 47 แรงม้า โดยมาพร้อมระบบคืนพลังงานจากการเบรก เพื่อทำการชาร์จไฟให้กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 1.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งขุมพลังดังกล่าว มีความสามารถในการลากจูงที่สูงสุดถึง 12,000 ปอนด์หรือราว 5,443 กิโลกรัม โดยแล่นได้ไกลสูงสุด 700 ไมล์ หรือ 1,126 กิโลเมตร เมื่อจุน้ำมันเต็มถัง นอกจากนั้นยังมีขุมพลังอื่นๆ ตั้งแต่ความจุ 2.7 ไปจนถึง 5.0 ลิตร ซึ่งก็ยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขด้านสมรรถนะในขณะนี้เช่นกัน โดย Ford เคลมว่า F-150 ใหม่ คือรถกระบะที่ทรงพลังที่สุดในรถระดับเดียวกัน Ford F-150 ใหม่ยังมาพร้อมระบบ Pro Power On Board ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ที่ให้กำลังไฟฟ้าที่ 2.0 ไปจนถึง 7.2 กิโลวัตต์ แรงดันไฟที่ 120 และ 240 โวลต์ ขึ้นอยู่กับรุ่นเครื่องยนต์ที่เลือก โดย Ford เคลมว่าสามารถจ่ายไฟฟ้าให้ตู้เย็นขนาดกลางได้ถึง 28 ตู้ หรือจ่ายไฟให้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆของคุณได้ตลอดทั้งภารกิจ และจากการที่รถกระบะขนาด 1 ตัน อย่าง Ford Ranger Raptor ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย Ford จึงตัดสินใจส่ง F-150 Generation เดิม ไปจำหน่ายในบางตลาดอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัว F-150 ในประเทศเพื่อนบ้านของไทยอย่างฟิลิปปินส์เพียงไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ถือว่าเป็นการกลับมาทำตลาดอีกครั้งในรอบ 20 ปีที่แดนตากาล็อก โดยแผนเดิม Ford ตั้งใจเปิดตัวรถกระบะยักษ์รุ่นนี้ ในงาน Manila International Auto Show เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา นั่นทำให้ดูเหมือนว่า Ford ฟิลิปปินส์ทำตลาดรถยนต์ที่ตกรุ่นไปแล้วในทันที โดยในช่วงแรก Ford จะทำตลาด F-150 ในฟิลิปปินส์ด้วย 2 รุ่นย่อย คือรุ่น F-150 4x2 Lariat Sport Super Crew เครื่องยนต์ EcoBoost V6 3.5 ลิตร ในราคา 2,698,000 เปโซ หรือราว 1,667,000 บาท และรุ่น F-150 4x4 Platinum Super Crew เครื่องยนต์ EcoBoost V6 3.5 ลิตร ในราคา 2,998,000 เปโซ หรือราว 1,853,000 บาท โดยเป็นการนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ